สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเพชรเด่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวันนี้จะมาส่งข่าวเรื่องกับเกมของค่ายลอสนะครับกำลังจะทำตัวละครออกมาใหม่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครอันนั้นจะเป็นตัวละครชื่ออะไร มีความสามารถยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆมาแน่ๆครับ คงไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้ครับ น่าจะมีการปล่อยตัวละครตัวใหม่ออกมา ก็ ตอนนี้ก็คือให้เก็บเงินครับ เล่นเก็บเก็บเงินในเกมกันไว้ครับ รอรับ ผมคิดว่าน่าจะต้องขึ้นต้นอยู่ที่ประมาณไม่พันสองก็พันห้าร้อยเหรียญนกอินทรีเนี่ยครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็มีเวลาเก็บเงินอีกประมาณยี่สิบวัน ผมคิดว่าน่าจะทันนะ เก็บกันไว้ก่อนครับ แต่ตัวใหม่ออกมาแน่นอน แต่ความสามารถนี้ผมไม่สามารถจะพูดได้ว่า ว่าความสามารถของตัวละครจะเป็นยังไงอะไรยังไง ว่าเอ่อถ้าแต่ถ้ามีข้อมูลเอ่อด้านลึกกว่านี้ ผมจะมานำเสนอให้อีกทีครับ แต่ตอนนี้ก็คือนำเสนอได้แค่ว่าเอ่อลอฟมีแนวโน้มที่จะออกตัวละครใหม่ออกมาแล้วนะครับ ก็เก็บเงินครับ ไงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกอีกทีก็ตอนตัวละครใหม่ออกมาครับ หรือว่าจะมีการลงคลิปเริ่มลงได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ได้สอบเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ไงก็อย่าลืมเก็บเงินครับ ตัวใหม่ออกมาจะได้ซื้อพร้อมๆกันครับผมครับ สวัสดีครับ